เป็นคู่รักที่ความหวานไม่ลดลงเลยสำหรับคู่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับเบลล่า ราณี ยิ่งช่วงนี้ยิ่งหวานมากขึ้นทุกวัน โดยล่าสุดสาวเบลล่าก็ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นนี่แหละชีวิต คือชีวิตของดิฉันสะเทินน้ำสะเทินบก และจบด้วยการเจ็บตัวกรุบกริบ โดยสาวเบลล่าได้โพสต์รูปภาพ ไปเที่ยวผจญภัยที่เกาะเต่า แต่ที่ทำให้แฟนคลับต้องกรี๊ดและฟินสุดๆ
หนาม
เห็นจะเป็นคลิปสุดท้าย โดยสาวเบลล่า
เจาะไปตรงนี้พอดี
มือไปโดนหนาม ซึ่งมีหนุ่มเวียร์คอยดูแล
อ๋อมัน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 เข้าไปถึงเส้นเลือด
และดูแผลให้
ถึงเข้าก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าผม
แล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย
rescue ตอนนี้อยู่ที่ซานฟราน
แม่แม่ผมเป็นพยาบาล
แม่ผมเป็นพยาบาลครับ จบ rescue ด้วย
ปวดอ่ะ
ปวดดิ
ทำเอาเหล่าแฟนคลับ ฟินกันสุดๆพร้อมทั้งคอมเมนต์ว่า
มันจะมีพิษ
โอ้ยคลิปสุดท้ายเนี่ย
พิษปวก
จับมือจับมือ เจ็บ เป็นแฟนพี่ต้องอดทน น้องเบลล่าคนดีที่หนึ่งเก่งมาก ทำได้ทุกอย่าง ขึ้นเขา ดำน้ำ ได้หมด จับมือกันกรุบกริบด้วย คลิปสุดท้ายในความจับมือ การลูบมือนั้นอบอุ่นจังลุง รักคู่นี้ที่สุด จับมือกันด้วยแหละ สงสารก็สงสารแต่คลิปสุดท้ายเนี่ยนะ หืม ละมุนละไมน่ารัก ในความจับมือถือแขนกันนั้น น่ารักจังคู่นี้ ลุยทุกอย่างเลยสุดยอดค่ะ ถ้าไม่มีบาดแผลไม่ได้เห็นซีนจับมือกันเด้อ หายไวๆจ้า หายแล้วก็จับบ่อยๆ คลิปสุดท้ายน้องเจ็บแต่แฟนคลับฟิน คลิปสุดท้ายกรี๊ดเลย จับมือไปอีก แฟนคลับตายกันหมด แค่จับมือกันติ่งก็ฟินตาค้าง